เปลวไฟแห่งจันทราจะมาลงทัณฑ์ยายเอง ของกระจอกเปลวไฟอะไรนะ เปลวไฟแห่งจันทราล่ะ ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความจริงที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ได้ เจ้าไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้หรอกนะ เชื่อยายเถอะ เฮ้ย เท็ดดี้ เรื่องราวทั้งหมดได้ถูกค้นพบแล้ว ทุกอย่างอยู่ในเทปนี้ ทุกอย่างอยู่ในเทปนี้เหรอ
ความจริงคุณต้องตายไปแล้วนี่ แล้วทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง จัดการมัน จัดการมัน อย่าให้มันตื่นจากฝันร้ายนี้ไปได้ <laughs> ฉันจะจัดการแก ฉันจะจัดการแก คุณคะ คุณคะ คุณได้ยินที่ฉันพูดไหม
ที่แท้เราก็แค่ฝันไปเหรอเนี่ย คุณยาย granny ตอนที่สอง ความฝันร้ายมันน่ากลัวจริงๆ ที่แท้เราก็แค่ฝันไป เอ้า นี่มันกล่องอะไรอะ เราต้องเปิดกล่องนี้ดู มันคืออะไรกัน กุญแจสีม่วง มันคือกุญแจอะไรอีก แต่ดูเหมือนว่ามันจะนำทางเราไปไหนสักที่หนึ่งอะ หรือว่า เราจะต้องนอนอีกแล้ว กลับมาที่เดิม กลับมาที่บ้านหลังเดิมแล้ว นี่มันกุญแจ หรือว่า เรายังไม่ตื่นจากความฝัน เฮ้ย คุณยาย จริงๆด้วย แล้วเราก็เข้ามาในห้องนี้ได้แล้ว มันไม่ใช่ความฝัน หรือว่านี่มันจะเป็นความจริง ทุกๆอย่างยังเหมือนเดิมหมด ปืนเราก็ยังอยู่ที่เดิมอะแสดงว่าคุณยายก็ต้องอยู่ที่นี่ละสิ ขอเก็บปืนขึ้นมาก่อนกันแล้วกัน ฉันจะบอกอะไรแกให้เอาไหม มันไม่ใช่ความฝันหรอก มันไม่ใช่ความฝันเหรอคุณยาย แล้วมันคืออะไรกันล่ะ เราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ เราจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผ่านในห้องนี้ เพราะว่าในห้องนี้มันคือห้องแห่งความลับนั่นเอง เราจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา มันเป็นความจริงหรือความฝัน เราจะต้องรวบรวมทุกอย่างที่เราหามาในตอนแรก เอามากองไว้ที่ให้หมด จากนั้นเราจะไขปริศนาไปด้วยกัน ว่ามันคืออะไร ได้สามชิ้นแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคุณยายกำลังจะบอกเราว่า มันไม่ใช่ความฝันเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันจะต้องตื่นและออกจากที่นี่ให้ได้ ตรงนั้นมีเครื่องให้พลังงานเอนจินด้วย มันเป็นเครื่องยนต์ เราต้องรู้ให้ได้ว่าเครื่องยนต์นี้มันใช้ทำอะไร ต้องเอาไปไว้ที่ข้างล่าง เอาไปกองรวมกันไว้ก่อน เรียบร้อย ที่เหลือก็ไปหาของชิ้นต่อไป นี่มันหนังสือเซเลนีน่านี่นะ หนังสือแห่งคำสาปหนังสือแห่งความโชคร้ายที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของเซเลนีน่าที่ตายไป วิญญาณของเซเลนีน่าต้องการปลดปล่อยเราจะช่วยเธอเองนะ
แกคงไม่รู้หรอกนะว่าแกคือหุ่นเชิดของพวกเรา เป็นหนูทดลองให้กับพวกเรา
หนูทดลองเหรอ นี่เราเป็นหนูทดลองอะไรกันแล้วความจริงคืออะไรบอกมานะ
ฉันไม่บอกแกหรอก
นี่ไม่บอกเหรอไม่บอกเหรอ งั้นฉันจะเป็นคนหาคำตอบเอง คุณยายไม่ยอมบอกเราบอกแต่ว่าเราคือหนูทดลอง เราคือหนูทดลองอะไรกันน่ะ คำตอบมันอาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้ นี่ไงกุญแจ blue key เรียบร้อยแล้ว เราเปิดห้องนี้ได้แล้ว เราจะเข้าไปดูแล้วกันว่ามันคืออะไรความจริงมันคืออะไรกัน ในนี้ ในห้องนี้ มีเฟืองสีแดงด้วย เฟืองสีแดง เลดเฟือง แล้วก็มีเทป เอาละ ต้องตามหา สิ่งที่อยู่ในห้องนั้น มันคืออะไรกัน แต่ว่ามันต้องใช้กุญแจอีกแล้ว เราจะเอาของไว้ตรงนี้ก่อน red เฟือง เฟืองทั้งหมดมันมีอยู่สามสีมี red เฟือง green เฟือง แล้วก็ blue เฟืองเราจะต้องหามาให้ครบทั้งสามเฟืองตรงนี้มีเทปอีกด้วยเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันหากว่าเราจะต้องการเปิดประตูนั้นเราต้องใช้กุญแจ red key ที่เราทิ้งไว้ข้างบนต้องขึ้นไปเอาอีก คุณยายมีความลับกับเราบอกว่าเราเป็นหุ่นเชิด เราต้องไขความลับนี้ออกให้ได้ แท้จริงแล้วเราคือใคร เฮ้ย เฮ้ยเสียงคุณยายอะ
เจ้าหนูทดลองตัวจ้อย
นี่นะผมจะไม่มีวันเป็นหนูทดลองให้กับยาย คุณยาย granny บอกว่าเราเป็นหนูทดลอง ไม่จริงหรอกเราจะต้องตื่นจากความฝันความฝันอันซับซ้อน กุญแจ red key นี่จะเป็นกุญแจที่จะเปิดโปงทุกอย่าง ต้องรีบไปไปไขประตูนั้น ประตูแห่งความลับ ประตูนี้จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา ว่าที่แท้จริงแล้วเราคือใคร นี่มันเครื่องหุ่นยนต์อะไรกัน ต้องปิดประตูนี้ก่อนก่อนที่คุณยายจะเข้ามา นี่มัน มันคือเครื่องอะไรอะ่ะ มีของเอามาให้ใส่เต็มไปหมด หรือว่าเราจะต้องหาของมาใส่ให้ครบ มันเป็นชิ้นส่วนเฟืองนี่นะทั้งหมดเลย มันคือเครื่อง time machine ที่จะย้อนเวลากลับไป แล้วก็บอกเราว่าเรื่องราวทั้งหมดมันคืออะไรแต่ว่าเราต้องใส่ของให้ครบนั่นไงจริงๆด้วยเป็นเฟืองที่เราบอกมีอยู่สามอัน ตรงนี้ก็มีสายพานอะไรก็ไม่รู้ ต้องตามหาของทุกอย่าง เพื่อจะย้อนเวลากลับไป ย้อนเวลากลับไปในจุดเริ่มต้น ตรงนี้ มีใบพัดลม ใบพัดลมที่ต้องเอาไปใส่ข้างหลัง ของโต๊ะปริศนาตรงนั้น ความจริงแล้วเราคือใคร เรามาจากไหน ความลับทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในโต๊ะตัวนี้ เรายังใส่ไม่ได้ เราต้องใช้ประแจไขออกมา สายพานนี่นะ เราต้องขึ้นไปเอาสายพานที่อยู่ข้างบน แล้วก็เครื่อง engine และนี่ก็เทป เอาติดไปด้วยกันแล้วกัน ดูเหมือนว่าเรื่องราวทุกอย่างมันกำลังจะถูกคลี่คลายแล้วล่ะ อีกไม่นานเราก็จะได้รู้ความจริงแล้ว ว่าตัวเราคือใคร เราต้องใช้เทปขึ้นมาในห้องนี้ แต่ว่าห้องนี้มันต้องใช้กุญแจนี่ มันต้องใช้กุญแจ green key หรือกุญแจใบไม้อะ กุญแจใบไม้เราเอาไว้ตรงไหน หยิบปืนขึ้นมา
ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความจริงที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ได้ เจ้าไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้หรอกนะ เชื่อยายเถอะ
เชื่อยายเหรอครับ นี่ไงลูกกระสุนปืน ยายโกหกผมมาหลายเรื่องมาก ยายทำให้ผมติดอยู่ในความฝัน ผมไม่มีทางเชื่อยายหรอกครับ นี่แน่ นั่นมันคือ เปลวไฟแห่งจันทราจะมาลงทัณฑ์แกเอง เราได้เปลวไฟแห่งจันทรามาแล้ว เปลวไฟที่จะแผดเผายาย ทำให้ยายเผาเป็นจุนไปเลย มันคือเปลวไฟแห่งจันทราจะมาลงทัณฑ์แกเอง นี่ไงเครื่อง engine เอาเครื่อง engine ไปใส่ก่อนก็แล้วกัน หวังว่าเครื่อง engine นี้ยังจะมีพลังงานที่จะ warp เรากลับไปในอดีตได้อยู่นะ แต่ว่า ดูเหมือนมันจะต้องไขตะแกรงนี้ออกให้หมดก่อน ไม่งั้นเราก็ยังใส่เครื่อง engine นี้เข้าไปไม่ได้ มันต้องใช้ประแจไขน็อตออกทั้งสี่ตัว และนี่แหละที่เราเตรียมมา เราต้องเอาไปไขน็อตออกให้หมดก่อน ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ เรียบร้อย ใส่ใบพัดลมเข้าไป จากนั้นเราก็ใส่เครื่อง engine เข้าไป ใช้ประแจที่เราเตรียมมาไขน็อตให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้ใบหลุด ตรงนี้เราต้องไปหาสายมาใส่ engine ใส่เฟืองเข้าไปเป็นเลสเฟือง แล้วก็ ขันน็อตให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว เราจะไปตามหาชิ้นส่วนที่เหลือ เอาประแจวางไว้ตรงนี้ก่อน เราจำได้ว่ากุญแจใบไม้เราหยิบลงมาข้างล่างนี่นะ นี่ไงกุญแจใบไม้สีเขียว เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบขึ้นไป นี่ไงไขออกได้แล้ว ดูเหมือนว่าห้องนี้จะเป็นห้องบนสุดของบ้าน ไม่มีอะไรเลย ประตูนี้ก็ยังเปิดไม่ได้ มันเป็นห้องซักผ้าของคุณยายอะ และนี่ก็คือเครื่องซักผ้าพังที่มันมีสายพานอยู่ แต่ว่ามันต้องใช้ชะแลงในการไข ถ้าเราปีนเข้าไปในนี้ล่ะ ในช่องแอร์นี้ มันอาจจะมีของซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้ นั่นไง คืออะไรหรอ นี่มันสายไฟนี่ หรือสายเคเบิล สายนี้มันจะเชื่อมต่อพลังงานเข้ากับเก้าอี้ การขึ้นมาบนนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ ต้องรีบเอาไปใส่ก่อน เฮ้ย คุณยาย
ไม่ว่าแกจะอยู่ที่ไหนฉันก็ตามหาแกจนเจอ <laughs> อ้าวหายไปแล้ว
คุณยายรู้ได้ไงอะ
เอ๊ะมันโดดลงมาตรงนี้แล้วมันไปไหนนะ เจ้านี่มันไวจริงๆเลยเชียว
ถ้าอย่างนั้น อย่างนี้ต้องเจอเปลวไฟแห่งจันทรา
ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นเลย
เปลวไฟแห่งจันทราจะมาลงทันยายเอง
ของกระจอกเปลวไฟอะไรนะ เปลวไฟไอ้จันทราล่ะ
มันคือเปลวไฟแห่งจันทราที่สวรรค์ส่งมาปราบยายไงล่ะ แต่ว่าเปลวไฟแห่งจันทราสามารถใช้ได้อย่างจำกัด ไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องรีบเอาสายไปใส่ก่อน ก่อนที่คุณยายจะฟื้นกลับคืนร่างเดิม เปลวไฟแห่งจันทราไม่สามารถที่จะทำลายร่างยายได้ มันแค่ทำลายได้แค่ชั่วขณะหนึ่งอะ สายเคเบิลใส่เข้าไปแล้ว เรียบร้อย ในเครื่องซักผ้า ในเครื่องซักผ้ามีสายพานอยู่นี่นะ ต้องขึ้นไปเอาก่อน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเอาสายพาน เราต้องแวะเอาชะแลงก่อน ว่าแต่ทำไมเราไม่เจอคุณตาเลยนะ คุณตาหายไปไหนกันน่ะ นี่มันก็ปืนของคุณตา แต่เราไม่เห็นคุณตาเลย คุณตาหายไปไหนอะ หรือว่าคุณตาจะเป็นคนบงการเรื่องนี้ ไม่ใช่หรอก คุณตาอาจจะแค่ไปนอนก็ได้ นั่นไง คุณตานอนอยู่ คุณตาทำไมไม่ไล่ล่าเราเลยอะ หรือคุณตาจะรู้อะไรบางอย่าง ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง นี่ไงชะแลง เจอแล้ว ต้องขึ้นไปที่เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าที่พัง เราต้องแงะมันออก แงะมันออก เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะใช้เทป เทปที่เราเตรียมเอาไว้ เตรียมเอาไว้สำหรับซ่อมสายพานที่มันขาด ใช้ได้แล้ว สายพานกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเทปจะซ่อมสายพานได้ ที่เหลือก็แค่เอาลงไปใส่ เท่านี้ก็เหลืออีกไม่กี่ชิ้นแล้วล่ะ เครื่องรื้อฟื้นความทรงจำก็จะกลับมาใช้ได้อีกครั้ง นี่ไง ใส่เข้าไปแล้ว เหลือเฟืองอีกแค่สองอันสินะ เฟืองสีเขียว แล้วก็เฟืองสีฟ้า ใส่เข้าไปแล้ว คราวนี้ก็เหลือแค่เฟืองสีฟ้า เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมไขน็อตไปที่เฟืองด้วย นี่แน่ เหลืออะไรอะ เทปเหรอ มันคือบันทึกเทป บันทึกเทปเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวของเซเลนดีน่า เรื่องราวของเซเลนดีน่าเหรอ หรือว่า จะเป็นสมุดคัมภีร์อันนั้น สมุดหนังสือ หนังสือของเซเลนดีน่า เฮ้ย เสียงใครอะ
มาเป็นครอบครัวกันและกันเถิดนะ
เปลวไฟแห่งจันทราคุณยายจะต้องเจอเปลวไฟแห่งจันทรา
เปลวไฟอะไรอ่ะ เปลวไฟแห่งจันทรา
เป็นยังไงเจอเปลวไฟแห่งจันทรารอบที่สอง แต่ว่าเรายังเข้าไปที่ห้องนี้ไม่ได้เหลือห้องสุดท้ายแล้ว มันคือกุญแจ green เราจะต้องขึ้นไปหากุญแจ green green key บันไดนี้มันผุพังมาก กุญแจ green key นี่ไงกุญแจ green green key กุญแจนี้เป็นกุญแจห้องสุดท้าย ที่เราตามหา เจอแล้ว ในห้องนั้นมันคืออะไรกันนะ หรือว่ามันจะเป็นที่ใส่สมุด สมุดคัมภีร์ของเซเลนีน่า เรียบร้อย มันคืออะไรกัน มันคือเปล เราจะต้องเอาสมุดคัมภีร์เซเลนีน่าใส่เข้าไปในเปล ใส่เข้าไปแล้วเฮ้ยเท็ดดี้
เรื่องราวทั้งหมดได้ถูกค้นพบแล้ว ทุกอย่างอยู่ในเทปนี้
ทุกอย่างอยู่ในเทปนี้เหรอ ความจริงทั้งหมดก็อยู่ในเทปนี้
ฉันไม่มีวันให้แกได้เทปนี้ไปได้หรอก
เฮ้ย
ความจริงทุกอย่างของฉัน
ยายไม่มีทางห้ามผมได้หรอกนี่ไงเปลวไฟแห่งจันทรา เรียบร้อยเราต้องเอาเทปนี้ไปใส่ก่อนก่อนที่คุณยายจะมาเพราะว่าเปลวไฟของจันทรามีเวลาแค่หกสิบวิเท่านั้นถึงห้องแล้วเราจะใส่เทปนี้เข้าไปเลย
เครื่องย้อนเวลาได้ถูกติดตั้งใหม่อีกครั้ง กรุณานั่งลง แล้วเครื่องจะทำงานเข้าสู่โหมดย้อนเวลา
โหมดย้อนเวลาเหรอ ฉันต้องนั่งอยู่บนนี้สินะ เอาละ ได้เวลากลับบ้าน ความลับทุกอย่าง กำลังจะเปิดเผย กำลังจะบอกกับฉันแล้ว เสร็จแล้วเหรอ ฮะนี่มันอยู่ในห้องเดิมนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เปิดประตูออกไปดูเฮ้ย นี่มัน คุณยาย granny ภาคหนึ่ง นี่มัน ในห้องนี้ คุณยาย granny ภาคหนึ่ง เอ้า คุณยาย granny ภาคสอง เราว้ามาที่คุณยาย granny ภาคสอง เราจำได้มันมีเปียโน ฮะ นี่คือคุณยาย granny ภาคสาม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาจะให้เรา ดูอะไรกัน กลับมาที่คุณยาย granny ภาคสองอีกแล้ว หรือว่า มันคือมิติซ้ำซ้อน ที่เราเห็นนี่มันคือมิติซ้ำซ้อน ของคุณยาย granny ต้องหาวิธีออกจากมิติซ้ำซ้อนนี้สินะ ประตูนี้ล่ะ นี่ไง เฮ้ย ป่าในป่า ป่าที่นี่เรายังไม่เคยมานี่ ต้องหาทางออกจากป่านี้ บรรยากาศวังเวงเหลือเกิน ในป่านี้ มันคือป่ามรณะสินะ เอ๊ะ มีเสียงอะไรด้วย เฮ้ย เอ้า ตุ๊กตาหมี มาได้ยังไงอะ ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้นี่นะ
ความจริง ความจริง ความจริงก็คือ
โอ้พระเจ้าทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ล่ะ
Oh my god.
คุณ
Well,
ความจริงคุณต้อง ตายไปแล้วนี่
let me give you another one.
แล้วทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
Start!
จัดการมัน จัดการมัน อย่าให้มันตื่นจากฝันร้ายนี้ไปได้ <laughs> ฉันจะจัดการแก ฉันจะจัดการแก คุณคะ คุณคะ คุณได้ยินที่ฉันพูดไหม
มันเกิดอะไร ขึ้นกับผม
What the hell was that?
เอาล่ะคุณใจเย็นๆฟังหมอก่อนนะหมอจะอธิบายให้
You yourself signed the papers. We are not responsible for this.
คุณฟัง เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของคุณ
So, that's it. We did the necessary research,
ตอนนี้ฉันได้ให้ยา รักษาคุณไปแล้ว
completed your hypnosis ahead of schedule,
คุณไม่ต้องห่วง คุณ สามารถที่จะกลับบ้านแล้วก็ใช้ชีวิต
but that's okay.
ได้อย่างปกติจากนี้ไปคุณจะไม่
Now you can go home. Thank you for taking part in this experiment.
ฝันร้ายอีกแล้ว ถ้าหากว่าคุณมีอะไรสงสัย
Your phone number remains with us.
โทรหาฉันได้ทุกเมื่อ ทุกเวลา
If we have new cassettes,
จากนี้ไป ดูแล ตัวเองด้วยนะ
we can call you.
เอาล่ะกลับ
Granny six sounds cool,
บ้านเถอะโชคดี
doesn't it?
ขอบคุณครับคุณหมอ
God,
หวัง ว่าผมจะไม่เจอคุณตากับคุณยายอีกแล้ว
maybe enough Granny's cassettes.
นะครับคุณหมอ
Have a nice day.
แน่นอนอยู่แล้ว
Goodbye.
บ๊ายบาย
Goodbye.
บ๊ายบายครับ ในที่สุดเรื่องราวนี้ก็จบไปได้ด้วยดี ที่แท้ เราก็เป็นโรคนอนไม่หลับเลยเนี่ย อาการฝันร้ายต่างๆที่เราได้เจอก็จะหายไปแล้ว รอก่อนครับแท็กซี่ เดี๋ยวช่วยไปส่งผมตามที่อยู่นี้ทีนะครับ
ตามที่ อยู่นี้ใช่ไหม
Please wait.
คุณต้องการที่จะไปที่นี่จริงๆเหรอที่นี่มัน
I need to remember the address. Your path has no end.
ไม่มีใครเข้าไปกัน หรอก
What are you even talking about?
แต่ว่าที่นี่มันเป็นบ้านผมนะครับ มันจะ ไม่มีใครอยู่ได้
Is this some kind of joke?
ยังไงล่ะ หรือ ว่า
End of what?
หรือว่าอะไรเหรอ
Main question. Are you sure
จำฉันไม่ได้หรือไง
this is really the end?